สร้างบ้านเองจะกู้สินเชื่อได้ไหมเชิญติดตามคลิปนี้ครับ สำหรับใครที่มีที่ดินอยู่แล้วนะครับแล้วก็หรืออยากจะซื้อที่ดินนะฮะแล้วจะอยากจะสร้างบ้านเองมันมีเทคนิคอย่างนี้ครับถ้าลูกค้าเนี่ยเห็นว่าที่ดินแปลงนี้อยากจะสร้างบ้านนะครับก็ วางแผนนะครับในเรื่องของ การออกแบบบ้านนะครับ ออกแบบบ้านเป็น BOQ นะครับกับทางฝ่ายออกแบบนะฮะฝ่ายสถาปัตย์นะครับเพื่อเอาแบบเขาเรียกแบบพิมพ์เขียวเป็นแบบ BOQ ถอดแบบออกมาเนี่ยมาแนบกับตัวที่ดินบ้านนะครับเป็นตัวของที่ดินนะครับก็ไปยื่นกับสินเชื่อที่เป็นธนาคารทางธนาคารเนี่ยเขาก็จะเบิร์นเป็น2ส่วนครับส่วนหนึ่งก็จะประเมินในเรื่องของมูลค่าของที่ดินนะฮะส่วนที่2ก็จะประเมินมูลค่าของสิ่งปลูกสร้าง เขาเรียกว่าเป็นวิธีการสั่งสร้างครับ สั่งสร้างหมายความว่าแบงค์เนี่ยถ้าอนุมัติให้กับลูกค้าแล้วเนี่ย ก็จะจ่ายเป็นงวดๆตามแผนการก่อสร้างแล้วก็จะจ่ายที่ดินส่วนหนึ่งประมาณ ที่ แบงก์ก็จ่ายกันนะก็ประมาณ 60% นะฮะของมูลค่าที่ดินทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของบ้านก็จะจ่ายเป็นงวดๆนะฮะตามผู้รับเหมาที่วางค่าใช้จ่ายออกมานะครับก็สำหรับใครนะครับที่ อยากจะสร้างบ้านของตัวเองนะฮะในเพจของโกเด่นเนี่ยก็คือ โกเด่นฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์ โกเด่นก็จะบอกทุกท่านว่าใครนะครับที่สนใจอยากจะมีบ้านหรืออยากจะสร้างบ้านเองเป็นบ้านในฝันนะครับโกเด่นรับออกแบบรับสร้างบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็ให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ให้เข้ากับดวงของแต่ละท่านนะครับใครนะฮะสนใจกับเทคนิคการสร้างบ้านตามแบบฉบับออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยถูกหลักฮวงจุ้ยนะครับก็ติดต่อสอบถามมากับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์กันมาได้นะครับโกเด่นจะมีทำเลดีๆทำเลชัยภูมิดีๆนะครับทิศดีๆนะฮะมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับก็เร็วๆนี้นะฮะก็ติดตามกับที่ดินที่โกเด่นจะเปิดตัวนะครับเป็นที่ดิน ทำเลชัยภูมิที่ดีนะครับก็ติดตามกับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์กันมาได้นะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ